สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ ผมจะพาเพื่อนๆไปดูสาวพม่ากันนะครับ ผมคนนี้ เป็นไงบ้างชอบกันไหมครับ ถ้าชอบ กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจด้วยนะครับ คนนี้ คนนี้สุดยอด โอ้โหสุดยอดครับผม ชอบเลยท่านี้ เพื่อนๆว่าไงนะครับถ้าชอบ บอกกันได้นะ โอเคไปชมกันต่อครับผมโอ้โหไม่อยากจะบรรยายเลยครับ โอ้โหอะไรจะใหญ่ป่านนั้นแม่คงเอ้ย แม่สาวน้อย อือหือคนนี้ก็ไม่ยอมครับ โอ้โห ก้นลึกกระมังเนี่ย โอ้ลามสวยครับลามสวย ใช้ได้ใช้ได้ เยี่ยมเยี่ยม จบแล้วครับเพื่อนๆพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้ สวัสดีครับ